สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้พาทุกคนไปดู Tesla Model 3 ที่ปรับโฉมใหม่ที่โชว์รูมของ Tesla บนถนนรามคำแหงนะครับพอดีวันนี้ตื่นมาแล้วก็เริ่มเห็นคนพูดถึงว่าอ๋อมีตัวของ Tesla Model 3 รุ่นใหม่เนี่ยมาโชว์ตัวแล้วที่โชว์รูมที่Tesla Paseo นะครับตรงนี้ก็เลยแบบเฮ้ยตื่นเต้นแล้วก็อยากเห็นด้วยตัวเป็นๆเนี่ยว่ามันเป็นยังไงมันแบบมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็ feeling ตอนที่แบบนั่งข้างในมันเปลี่ยนแปลงไปจากตัวของ Model 3 ในรุ่นปัจจุบันยังไงบ้างนะครับ โอเคในโชว์รูมตอนนี้คนแน่นมากทุกคน บอกเลย
คนเต็มเลยเห็นแล้ว
คนแน่นมากคนมีแต่มาดูโมเดล 3 แน่ๆ
เราต้องไป
Give you some more, make it overdose. Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more, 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 more. Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more, make it overdose. Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more, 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 more.
สำหรับ Tesla Model 3 โฉมใหม่นะครับผมว่าตัวจริงโฉบเฉี่ยวมากนะครับดูดีกว่าที่เราเห็นรูปจากบนหน้าเว็บอยู่มากพอสมควรครับด้วยความที่ภายนอกมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ในเรื่องของไฟหน้าและไฟท้ายนะครับตรงนี้ทำให้ดูมันโฉบเฉี่ยวขึ้นโดยเฉพาะไฟหน้าเนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะชอบที่ตัวไฟมันดูเรียวเล็กลงเนี่ยมันดูทันสมัยมากขึ้นนะครับตัว body ตัวโครงสร้างของตัวรถเนี่ยยังคงเป็นตัวของโครงสร้างรถที่เป็นแบบเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับมิติภายนอกเนี่ยก็ยังใกล้เคียงกับตัวของเดิมนะครับตรงนั้นรอบๆรถที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือตัวของ Tesla Model 3 โฉมใหม่เนี่ยจะไม่มีตัวของ USS Sensor เข้ามาแล้วครับหรือตัวของ Ultrasonic Sensor เนี่ยจะไม่มีติดมารอบๆรถแล้วส่วนเรื่องภายนอกที่อยากพูดถึงอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวของล้อและยางครับถ้าเลือกเป็นตัวของล้อ 19 นิ้วนะครับสำหรับตัวของ Model 3 Long Range มันจะเลือกได้ว่าเราจะเอาเป็นล้อ 18 นิ้วซึ่งล้อ 18 นิ้วเนี่ยมันเป็นดีไซน์เดิมแต่คือตัวของล้อ 19 นิ้วเนี่ยจะมีการปรับปรุงในเรื่องของดีไซน์ใหม่ครับถ้าเราดูบนหน้าเว็บหรือแม้กระทั่งในวิดีโอที่ผมทำให้ดูเนี่ยตัวล้อ 19 นิ้วอันใหม่เนี่ยมันจะดูเหมือนว่าวงล้อเนี่ยมันดูขอบบางมากครับตัวของขอบที่เป็นสีเงินเนี่ยมันดูแบบชิดกับตัวของก้านที่มันไปต่อกับตัวขอบตรงวงล้อเลยตรงนั้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเทสลาทำหลอกตาอยู่นิดนึงครับเพราะว่าตัวขอบของวงล้อจริงๆเนี่ยมันก็ยังมีขอบหนาๆอยู่นะเพียงแต่ว่าในโฉมใหม่เนี่ยวงล้อ 19 นิ้วเนี่ยตรงขอบหนาๆเนี่ยเทสลาทำเป็นสีดำครับมันก็เลยดูกลืนๆไปเวลาที่เราเห็นรูปหรือถ้าเราดูจากในวิดีโอที่ผมทำเนี่ย มันก็จะถ้าเราไม่ได้สังเกตมันก็จะแบบผ่านตาไปเลยตรงนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเราเอารูปมาเปรียบเทียบกันเนี่ยระหว่างตัวของล้อ 19 อันเดิมนะครับกับตัวของล้อ 19 อันใหม่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวขอบมันก็ยังมีความหนาเหมือนเดิมนี่แหละไม่ได้แบบเป็นขอบบางแต่อย่างใดนะครับแล้วก็เรื่องยางติดล้อของตัววงล้อ 19 นิ้วเนี่ยก็ตัวใหม่ก็ยังคงเป็นตัวของยางฮันกุ๊กเหมือนเดิมนะครับส่วนเรื่องภายนอกอย่างสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องสีของตัวรถครับที่มีโชว์อยู่ที่ Tesla รามคำแหงเนี่ยก็จะมีตัวของสีแดงที่เรียกว่าตัวของ Ultra Red ครับแล้วก็มีสีเทาที่เป็นตัวชื่อเรียกว่า Stealth Grey นะครับแล้วก็มีสีขาวครับ สีแดงนะครับมีความเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะครับถ้าเทียบกับสีแดงตัวเดิมนะครับซึ่งสีแดงตัวเดิมเนี่ยจะเรียกว่าตัวของสีแดง Multi Coat ครับจะเป็นแดงที่มันมีความสดนะครับตรงนั้นพอมาเป็นตัวใหม่เนี่ยที่เรียกว่าตัวของ Ultra Red เนี่ยหรือตัวของสีแดง Ultra เนี่ยจะมีความเข้มกว่าครับเวลาที่เราไปเห็นตัวรถที่เป็นตัวของแดง Ultra เนี่ยแล้วเราเทียบกับตัวรถของเราที่เราใช้สีแดงเรารู้สึกได้เลยว่าตัวใหม่เนี่ยมันดูเข้มเวลาเจอไฟอะไรต่างๆเนี่ยมิติของสีมันดูเข้มมันดูดุดันขึ้นนะครับตรงนั้น แล้วก็พอเอาตัวรูปภาพที่ได้จากหน้าเว็บเนี่ยมาเทียบกันก็จะเห็นนะครับว่าตัวสีแดงอันใหม่เนี่ยมันจะมีความเข้มกว่าตัวของตัว Multi Coat Red นะครับตรงนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยครับซึ่งส่วนตัวผมชอบตัวของสีแดงที่เป็นตัวของ Multi Coat อันเดิมที่มันดูสดๆดูแบบสีบางจัดๆนะครับแต่คือตัวใหม่เนี่ยที่ดูสีแดงมันเข้มขึ้นเนี่ยตัวของ Ultra Red เนี่ยก็ดูเข้มดุดันดีนะครับแล้วก็ตัวสีเทาอันใหม่นะครับก็มีการเปลี่ยนเฉดไปเหมือนกันสีใหม่เนี่ยจะเรียกเป็นตัวของ Stealth Grey นะครับก็จะมีความที่มันเข้มมากขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับตัวของสีเทาอันเดิมตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป ส่วนสีขาวนะครับก็จะเป็นสีขาวเหมือนเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรครับแต่กลายเป็นว่าที่ผมเห็นทั้ง 3 สีผมกลับชอบตัวรถที่อยู่กับตัวของสีขาวมากที่สุดครับ
สีขาวตัวจริงดูดีมากดีกว่ารุ่นที่แล้วอีกด้วยความไฟมันดูแบบเล็กลงอ่ะ มันดูแบบ clean มันดูมินิมอลมากดูเฉี่ยวมากตัวของ Tesla Model 3 ที่เป็นปรับโฉมสีขาวเนี่ยครับ
ทีนี้มาถึงภายในรถครับที่มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็เป็น ภาพรวมที่ผมอยากได้ภายในของตัว Tesla Model 3 อันใหม่มากๆครับก็คือมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับทั้งเรื่องเบาะที่เราสามารถเลือกตัวเบาะสีขาวได้แล้วในไทยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย Tesla บังคับเลยครับว่าจะต้องเป็นตัวของเบาะสีดำอย่างเดียวนะครับพอมาเป็นตัวสีขาวเนี่ยแล้วก็มีการปรับปรุงใหม่ด้วยให้มันมีรูพุนระบายอากาศได้มากขึ้น รวมถึงว่าตัวรูพุนอันเนี้ยมันมีผลทำให้ Tesla เพิ่มตัวของการระบายอากาศแล้วก็เพิ่มการแบบเป่าความร้อนความเย็นเนี่ยเข้ามาที่ตัวเบาะได้เลย ถ้าเป็นของเดิมเนี่ยมันจะแค่ทำอุ่นร้อนอย่างเดียว แต่คือตัวใหม่เนี่ยจะสามารถเป่าความเย็นได้ด้วยนะครับ เท่าที่ผมไปลองนะครับ แล้วก็ลองเปิดดูเนี่ยรู้สึกได้ถึงความเย็นที่มันมากระทบตรงช่วงใต้ขา ตรงรองเบาะนั่งนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็รู้สึกได้นิดหน่อยครับตรงนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่มีการปรับปรุงนะครับแล้วก็ประเด็นเรื่องของเบาะสีขาวเนี่ยที่หลายคนอาจจะกังวลว่ามันจะเลอะง่ายไหมยิ่งถ้าเห็นรูปหรือถ้าเอาจริงเนี่ยไปดูของจริงถ้าดูผ่านๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าตัวเบาะสีขาวทำไมมันดูมีความดำๆอยู่นิดหนึ่งตรงนั้นนะครับจากรูปที่ผมถ่ายมาแล้วก็ที่ถ่ายวิดีโอเห็นเนี่ยจะสังเกตได้ว่า มันจะดูแบบไม่ได้ขาวขาวอะทุกคนด้วยความมันมีรูพุนซึ่งรูพุนตรงนั้นเนี่ยเวลาเราส่องมองเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่เป็นสีดำๆมันจะเป็นรูพุนสีดำสีดำสีดำเนี่ยมันเลยทำให้ตัวเบาะเนี่ยมันไม่ได้ดูขาวขาวนะครับตรงนั้นถ้าเห็นผ่านๆหรือเห็นรูปมันผ่านเนี่ย ผมว่าหลายคนอาจจะคิดว่าหุยเบาะมันสกปรกว่ะมันดูแบบดำแล้วมันไม่เป็นสีขาวแต่จริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก1นะครับตัวของรูพุนๆที่มันเป็นลักษณะสีดำกับ2เนี่ยก็คือ ตอนที่ผมไปเห็นก็รู้สึกว่างงๆว่าเฮ้ยทำไมมันดูดำจังแต่คือจริงๆเนี่ยอีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นจากที่แสงที่ตกกระทบมาที่เบาะด้วยแสงเงาพวกเนี้ยมันก็เลยทำให้ตัวเบาะเนี่ยมันไม่ได้ดูขาวแบบขาวๆนะครับตรงนั้นถ้าใครไปเห็นรถจริงเนี่ยอันนี้ก็ลองพิจารณาดูก่อนว่าสิ่งที่เราเห็นว่ามันดำเนี่ยหรือมันเป็นแบบรอยเปื้อนเนี่ยมันมาจากตัวแสงตกกระทบหรือเปล่านะครับตรงนั้นซึ่งเรื่องของเบาะสีขาวนะครับตรงนี้ก็ เรื่องของการเช็ดทำความสะอาดอันนี้บอกไม่ได้เลยครับว่ามันทำความสะอาดง่ายมากแค่ไหนนะครับเห็นจากที่เทสลาหรือแบบหลายๆคนลอง test ในต่างประเทศที่แบบใช้แบบเอาที่เป็นน้ำสีแดงหรือแบบลักษณะที่เป็นไวน์อย่างเงี้ยลองเทไปแล้วลองเช็ดเนี่ย โอเคว่ามันออกแต่คืออย่าลืมว่าอันนั้นน่ะมันคือตัวของเบาะรุ่นเดิมที่มันไม่มีรูพุนครับตรงนี้สิ่งที่เรายังไม่รู้นะครับก็คือตัวรูพุนเนี่ยสมมติว่ามีน้ำหกลงไปเนี่ยน้ำมันซึมลงไปถึงแค่ตรงไหนของรูพุนพวกนี้ครับ Tesla มีการซีลเรื่องของพวกนี้ไว้ดีมากน้อยแค่ไหนอันนี้เป็นสิ่งที่เรายังไม่รู้ครับรวมถึงตัวของลักษณะตัวของวัสดุนะครับตรงนี้ก็ยังเป็นลักษณะที่เป็นตัวของหนังวีแกนเหมือนเดิมเป็นหนังสังเคราะห์นะครับที่ตัวใยผลิตเนี่ยเป็นตัวของที่เป็นพืชนะครับถ้าในฝั่งอเมริกาก็จะเป็นเช่นกระบองเพชรถ้าเป็นในจีนก็จะเป็นพวกไม้ไผ่อะไรแบบนี้ก็จะเรียกเป็นหนังวีแกนนะครับตรงนั้นซึ่งหนังวีแกนจากที่ผมใช้มา ความนุ่มอยู่มีอยู่ประมาณนึงแต่คือไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าเทียบระหว่างตัวเบาะอันเก่าที่อยู่ในตัวของโมเดล 3 ที่เราใช้อยู่กับตัวเบาะอันใหม่ feeling ตอนนั่งอันนี้รู้สึกแตกต่างเลยครับยกให้ว่าตัวของโมเดล 3 อันใหม่เนี่ยตอนลงไปนั่งอันนี้รู้สึกว่าเอ้ยโอเคสบายขึ้นอันนี้รู้สึกได้เลยในส่วนของเบาะหน้านะครับส่วนของเบาะหลังนะครับตรงนี้นะครับก็ยังลักษณะที่ สั้นๆอยู่นิดนึงแล้วก็ ปรับเอนอะไรไม่ได้เหมือนเดิมนะครับแต่คือตัวของพนักตัวเบาะตรงกลางของแถวหลังเนี่ยก็มีพนักพิงเล็กๆเพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องดีที่ Tesla เพิ่มเข้ามาครับแล้วก็ของถัดมาที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของภายในนะครับก็คือ เทสลาเติมตัวของเส้นไฟ Ambient Light รอบๆรถมาให้ครับ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนสีตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็คือตรงคอนโซลด้านหน้าเนี่ยที่ของเดิมจะเป็นบางส่วนเนี่ยจะเป็นไม้ครับที่เป็นลายไม้เลยเนี่ยแล้วก็มีบางคนเจอนะครับที่แบบสีของเฉดไม้เนี่ยระหว่างตรงคอนโซลกับตรงแผงประตูด้านข้างเนี่ยเฉดสีมันไม่เท่ากันแบบเนี้ยพอเป็นวัสดุใหม่ตรงเนี้ยเรื่องของเฉดสีไม่เท่ากันมันก็ตัดทิ้งไปเลยครับเพราะว่ามันเปลี่ยนเป็นวัสดุที่เป็นลักษณะเหมือนเป็นผ้าครับพอจับไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่า feel มันจะเป็นผ้านิดๆมีความนุ่มนิดๆนะครับตรงนั้น แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นประเด็นสำหรับตรงที่นั่งคนขับนะครับก็คือตัวพวงมาลัยครับที่ Tesla ตัดก้านบังคับทั้งสองข้างออกนะครับก้านฝั่งหนึ่งเนี่ยของเดิมก็จะเป็นก้านสำหรับเปลี่ยนเกียร์ก้านอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลักษณะเอาไว้ตบไฟเลี้ยวตรงนั้น ซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้วครับทุกอย่างเนี่ย Tesla เอามาเป็นปุ่มอยู่ที่พวงมาลัยครับจากที่ผมลองจับดูเนี่ยผมว่าจังหวะเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยแล้วก็กดปุ่มเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้มีประเด็นอะไรครับถ้าจะมีจังหวะนะครับผมว่าก็น่าจะเป็นการที่จะต้องปรับตัวตอนที่เปลี่ยนเกียร์มากกว่า อย่างเช่น เปลี่ยนจากเกียร์ ที่เดินหน้าอยู่เกียร์ D มาเป็นเกียร์ถอยหลังเกียร์ R เนี่ยก็ต้องไปเลื่อนแตะที่หน้าจออะไรแบบนี้เท่าที่ผมเห็นในต่างประเทศ test ตัวของโมเดล 3 อันใหม่เนี่ยก็มีพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันเรื่องของเกียร์เนี่ยที่มันไปอยู่บนหน้าจอตรงนั้นก็ทุกคนก็บอกว่ามันไม่คุ้นเลยมันแบบมันไปอยู่บนหน้าจอแบบนั้นเนี่ยมันทำให้จังหวะที่แบบเราจะเปลี่ยนเกียร์จากตอนที่เราแบบเดินหน้าอยู่ สมมุติเราถอยรถแบบนี้ เดินหน้าไปปุ๊บแล้วเราต้องถอยหลังเนี่ยมันก็จะแบบเฮ้ยมันต้องไปแตะบนหน้าจอนิดนึงแบบนั้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่คนที่กำลังสนใจรถตัวของโมเดล 3หน่อยเนี่ยก็อาจจะกังวลเหมือนกันใช่ไหมครับ ตรงนี้ครับเอาจริงตัวของรถ EV เนี่ยถ้าในลักษณะการใช้ปกติเนี่ยครับเรา มันเป็นตัวที่ความที่ตัวรถเนี่ยมันเป็นแบบ single speed มันไปของมันเรื่อยๆ มันไม่ต้องมา ปรับว่าแบบตอนจังหวะจอดรถติดแล้วเราจะต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์ N อะไรแบบนี้มันไม่มีอะไรอย่างนั้นครับ ยิ่ง Tesla เนี่ยพอเราใช้ตัว one pedal เนี่ยพอรถมันหยุดมันก็สนิทเลยครับตรงนั้น แล้วก็ไม่ต้องมาแบบเข้าเกียร์ N หรืออะไรยังไง อยู่ที่เกียร์ D ก็ไปต่อได้แล้วครับ แล้วก็มีจังหวะแค่ว่าถ้าจะใช้เนี่ยก็คือตอนจังหวะถอยจอดอะไรพวกเนี้ยนิดหน่อย ซึ่งตรงนั้นน่ะผมว่า คนน่าจะปรับตัวได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ ส่วนในห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็มีการเพิ่มตัวของจอขนาด 8 นิ้วเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็เราสามารถที่จะดู Netflix ดู YouTube เนี่ยจากหน้าจอด้านหลังได้ด้วยนะครับ ตรงนี้สำหรับผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยเราควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของแอร์เนี่ยได้จากจอด้านหลังเลยตรงนี้ถือเป็นเรื่องดีครับ ส่วนสุดท้ายในเรื่องของภายในนะครับ ซึ่งจริงเกี่ยวข้องกับเรื่องภายนอกด้วยเนี่ยก็คือเรื่องของกล้องรอบคันนะครับที่ผมลองเปิดดูนะครับว่าตัวกล้องเนี่ยที่เขาบอกว่ามันปรับปรุงให้เป็นกล้อง 5 ล้านพิกเซลเนี่ยมันคมชัดขนาดไหนนะครับ ก็อย่างภาพที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยโอ้ภาพมันชัดมาก มันชัดกว่าในตัวกล้องของ Tesla Model 3 เดิม หรือแม้กระทั่งตัวของ Model Y ในช่วงปัจจุบันเนี่ย ที่มันเป็นกล้อง gen เก่าเนี่ยพอมาเป็นกล้องอันใหม่เนี่ยโอ้โหมันชัดมันแบบเป๊ะมากนะครับตรงนั้น ซึ่งอันนี้ถือเป็นเรื่องดีเลยครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับก็คือตอนที่เราจอดรถเนี่ยมันจะมีโหมดที่เป็นกล้องรักษาความปลอดภัยรอบๆรถ อันเนี้ยช่วยได้มากครับ ซึ่งตัวกล้องเนี่ยโหมดเนี้ยตัวกล้องรักษาความปลอดภัยในตัวรถ Tesla เนี่ยเราจะเรียกกันว่าตัวของ Sentry Mode ครับ เวลาที่เราเปิดรถเนี่ยเวลาที่มีใครเดินมาใกล้หรือมีรถมาใกล้ๆเนี่ยมันจะบันทึกตัวของวิดีโออัตโนมัติครับ อย่างในกรณีที่ผมเอาวิดีโอให้ดูเนี่ยก็คือ จอดไว้ในห้าง แล้วก็จังหวะที่รถข้างๆเนี่ยเขามาเพื่อที่จะแบบขับออกไปเนี่ยตอนจังหวะเปิดรถเนี่ยก็มาเปิดรถแล้วตัวประตูของเขาเนี่ยมาสะกิดโดนรถ Tesla ของเรานิดนึงอะไรแบบนี้ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องดีครับไอ้สะกิดนิดนึงเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาครับถ้ารถเราไม่ได้มีรอยไม่ได้มีแบบ เหตุการณ์อะไรที่มันรุนแรงเนี่ยอันนี้ก็ผ่านไปไม่มีอะไรแต่คือถ้าจังหวะที่สมมุติว่าจอดไว้แล้วถ้าเจอว่าเปิดประตูมาแรงแล้วทำให้ตัวรถเราเป็นรอยอย่างเงี้ย ถ้ากับการเราไม่มีกล้องอยู่รอบคันที่มันทำได้แบบนี้ครับเราจะไม่รู้เลยว่าใครมาแบบโหรถคันไหนมาทำให้เราเป็นแบบนี้ การมีตัวของโหมดตัวของ Sentry Mode แล้วมีกล้องรอบรถที่มันทำงานอัตโนมัติเนี่ยมันดีมากครับ เราสามารถที่จะรู้ได้ว่าจังหวะสมมติว่าสวยๆแล้วถ้าเจอเปิดประตูมา แล้วแบบมันทำให้สีรถเรามันแบบถลอกอะไรแบบนี้เรายังเห็นตัวของทะเบียนรถได้ครับ อย่างในกรณีผมเนี่ยจริงๆผมก็เห็นทะเบียนรถนะครับ ซึ่งลองคิดดูว่าพอตัวกล้องเนี่ยมันชัดมากขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นตัวรถตัวของทะเบียนเนี่ยได้ง่ายมากขึ้น แม้ในกระทั่งที่แสงน้อยอย่างที่เวลาจอดในอาคารในห้างแบบนี้เป็นกล้องตัวเดิมเนี่ยภาพก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับ อันนี้คือชัดที่สุดแล้วครับ แต่คือพอเป็นกล้องตัวใหม่ที่มันเป็น 5 ล้านพิกเซลเนี่ยลองคิดดูครับว่ามันจะทำได้ดีมากขึ้นอีกแค่ไหนครับสำหรับ Tesla Model 3 โฉมใหม่นะครับณปัจจุบันเนี้ย Tesla ทำออกมา 2 รุ่นย่อยนะครับ ก็คือตัวของมอเตอร์ขับหลังอย่างเดียวนะครับ หรือตัวของ Rear Wheel Drive นะครับ แล้วก็ตัวของรุ่นที่เป็นขับ 4 นะครับ All Wheel Drive เนี่ยก็คือตัวของ Long Range ยังไม่มีตัวของ Performance เข้ามาแต่อย่างใดนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่า Tesla เลิกทำตัวของ Performance แล้วเหรอไม่มีออกมาเนี่ย อันเนี้ยอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นครับ อาจจะออกตามมาที่หลังนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยเท่าที่มีข้อมูลตามเว็บข่าวที่เกี่ยวกับรถ EV เกี่ยวกับรถ Tesla เนี่ยก็มีการพูดถึงนะครับว่ามีการค้นพบข้อมูลครับเกี่ยวกับตัวของโมเดล 3 รุ่นแรงนะครับจะเป็น performance หรืออาจจะเป็นชื่ออื่นก็ได้ครับ ตรงนี้รอติดตามกันครับ เพียงแต่ว่าตรงเนี้ยยังไม่มีใครทราบครับว่ากำหนดการที่แท้จริงว่าถ้าจะมีตัวของโมเดล 3 ที่เป็น performance เนี่ยจะออกมาเมื่อไหร่ แล้วก็ที่สำคัญคือจะแรงมากแค่ไหนครับ ใครดูมาถึงตรงนี้ก็คงได้เห็นแล้วนะครับว่าตัวของ Tesla Model 3 รุ่นใหม่เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างทั้งภายนอกภายในนะครับ ก็จะมีจุดสังเกตที่ผมลองให้ดูรอบๆรถแล้วนะครับว่าอ๋อจุดนี้มันมีแบบนี้นะเรื่องล้อมันมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะเรื่องของเซ็นเซอร์ถูกตัดไปแล้วนะตรงนั้น แล้วก็ภายในเนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ ซึ่งสำหรับส่วนตัวผมอะผมชอบตัวของหน้าตาภายนอกเนี่ยของโฉมเดิม แต่คือภายในเนี่ยผมชอบอันใหม่มาก รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่แบบมันขาดหายไป แล้วก็พอมันปรับปรุงเนี่ยอยากได้อย่างนี้บ้าง โดยเฉพาะเรื่องของการทำความเย็นที่เบาะด้านหน้าอะไรแบบนี้ใครที่กำลังสนใจจะซื้อเนี่ยผมว่า คงมีการเปรียบเทียบกับตัวของ BYD Seal อยู่แล้วก็ไปลองครับไปลองนั่งไปลองดูกันครับทั้ง 2 แบรนด์ทั้ง 2 รุ่นเลยว่าเราชอบเราถูกใจตัวรถรุ่นไหนมากกว่ากันนะครับสำหรับผมตอนนี้ขอลาไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวพบกันในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ